สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าสวนเก็บมะนาวเจ้า วันนี้เฮาปิกบ้านเจียงของเนาะ เนี่ย มาเก็บมะนาว เดี๋ยวจะฮื้อพอเด้อ เนี่ย บรรยากาศบ้านเจียงของเจ้าเหมาะขนาด อันนี้จะเป็นสวนมะนาว มีมีหลายอย่างอยู่ มีมะนาว มีเงาะ มีอย่างนี้ วันนี้เขามาเก็บมะนาวพอ มะนาวเจ้าเหมาะขนาด แก่นใหญ่ขนาดเลย เอานี้เอานี้เอาทางไหนนี่ เออ มะนาวนี่เป็นมะนาวไร้เม็ดนะเจ้า แล้วก็หน่วยนักอยู่ น้ำนัก นี่ถ่ายบรรยากาศฮืออันพ่อแม่พี่น้องพอ พออันนี่เจ้าพอมันหล่นนี่เหรอ เฮาบ่ได้มาเก็บนะ เสียดายปะท้อ เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเอาเงาะไปตัว เนี่ยมีเงาะนี่ตัวเดี๋ยวเขาเก็บเงาะไปตัวนี่เจ้า อยู่นี่สองต้นสามต้น อันนี้ละแก่หมดแล้วนะเนาะกำมาได้ก็หล่นละอันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยยายกำลังเก็บ
ข้างหลังแม่
เดี๋ยวเนอะไปตังใดอะเนาะเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะเอาเงาะเงาะก็สุกขนาดค่ะหมดดำอย่างว่าเนอะเงาะนี่โอ้พอนี้เถอะ
ลูกค้ากำกอง
พอนี้ตาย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 
ก็มีตัดมันละมันหมด
มะนาวปีนี้ปีหนึ่งเจ้านักขนาดอันนี้แล้วก็น้ำนี่นักขนาดเนอะนี่นะเจ้า เดี๋ยวเขาจะเก็บแล้วก็เอาไปเนี่ยเอาเอาเอาฟีดไว้นะเจ้าเนาะใส่ถุงซิปล็อกน้อยๆหมอกสักปอขาบสองขาบนี่นะถุงถุงไหนนะฟีดละไว้เพื่อว่านาอันอย่างก็ที่มันมีเนาะเขาจะได้มีมะนาวไว้กินเขาจะไปกั้นไว้นี่แจกตึงแถมมันจะสั่นๆหน่อยเด้อวันนี้นะกล้องอะ แล้วงวดแล้วนี่แกนน้อยนะเนาะ งวดนี่ซื้อมาแกนใหญ่ขนาด อืม อันนี้ ไอ พอนี่เจ้าสามแกนนี่เต็มมืออันยานละ แกจัดเลยนะเจ้ามะนาวนี่นะ มา มาช่วยกันเก็บมะนาว หล่นหมดเลยตายละตายละ มาได้มาเก็บเปิ่นเนาะ มะนาวยังว่าเจ้าหน้านี่ บ้านไหนไผ่ก็ปลูกเนาะมะนาวมันเดียวนี่ ซ้ำอันมาได้เอา ขาตั้งกล้องไหมแฮะ โอ้เงาะมีตั้งหลายต้นเลย ได้หนักอยู่เนอะเงาะนี่ อุ้ย ไอ้ยัง ใครอ่ะ ทำไม พอเงาะปุ๊กเนี่ย มาครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะเจ้าเดี๋ยวขอเก็บมะนาวก่อนเนอะสวัสดีเจ้า